เขาว่ากันว่ายิ่งใหญ่เนี่ยก็ยิ่งดี แต่ถ้ามันมากเกินไปล่ะ ถือซะว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน เพราะ100 เลเยอร์มันมากเกินไปไงล่ะ เร็วสิ เร็วเข้า ลุยเลย นี่เป็นการทำเล็บที่ดีที่สุดในรอบหลายเดือนเลยล่ะ ลองดูเล็บสวยๆของฉันสิ ลีโอ นายชอบพวกมันไหม สนใจแต่เกมบ้าๆนั่นอยู่ได้ ไม่เจ็บมือบ้างหรือไงนะ เฮ้ย ดูยางรัดผมพวกนั้นสิ คิดอะไรออกแล้ว หอ ไม่เอาน่ะ โฟกัสก่อน จะสนใจฉันได้หรือยัง ฮัลโหล ยางรัดผมจาก1 นาฬิกา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสร็จฉันล่ะ เฮ้ย โดนไปอีกหนึ่ง โดนเข้าไปอีก เอ้ย อะไรเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไร เดี๋ยว คะแนนฉันแพ้เลย เป็นความผิดของเธอ เธอต้องโดนทำโทษ ให้ตาย เอาล่ะ มาทำ challenge กัน ยางรัดผม100 ชิ้นมาแล้ว ว้าว ยางรัดผมเต็มไปหมด และนั่นเป็นของเธอทั้งหมดเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันรู้สึกเฉยๆมาก แต่ยังต้องใช้ยางอีกหลายชิ้นเลยล่ะ มีสีให้เลือกเยอะแยะเลย ตอนนี้เป็นไงบ้าง ดูเจ๋งดีนะ ว่าไหม อย่างกับมีสายรุ้งออกมาจากผมฉันเลยอะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเพิ่งใช้ไปแค่30 ชิ้น ยังต้องลุยต่ออีกยาวๆ ดีนะเนี่ยที่ฉันผมยาว ฮู้ ตะคริวกินมือแล้ว ใกล้ได้ครึ่งทางละ ให้ตายอย่างแกต้องทำไปเรื่อยๆไม่มีวันจบอะเกือบถึงปลายผมฉันแล้ว แล้วเราก็เพิ่งได้50 เส้นเองฮู้ บ้าจริง ว้าวระวัง ฉันไม่คุ้นกับน้ำหนักมันอะ นั่งดีๆ ประคองตัวเองไว้ ขอบใจ หา โอ้ โทษที นั่งตรงนี้ปลอดภัยกว่าเนอะแล้วเธอก็ยังหยิบเจ้าพวกนี้ได้ไวอีกด้วยอ่ะ ให้ตาย ของพวกนี้ไม่ได้ใช้ง่ายๆแฮะ แต่ฉันน่าจะทำได้นะ ฮะ นายคิดว่านี่ดูดีแล้วเหรอ ฉันลองอีกทีแล้วกัน ไหนลองแบบนี้บ้างสิ ฉันจะเล็งให้เหมือนหนังสติ๊ก แบบนี้ ไม่เธอก็ฉันต้องออกไปจากเมืองนี้ ฮู้ ตูม ปัง ตอนนี้ทำได้ดีเลยล่ะ ดู ฉันทำแบบนี้ได้ทั้งวันเลยล่ะ แต่ดีแล้วที่ไม่ต้องทำมากไปกว่านี้ อีก2 เส้นเท่านั้น2 เส้นสุดท้าย ฉันทำได้ มันดูน่าทึ่งสุดๆไปเลย ฉันทำได้ดีนะเนี่ย ไปกันเถอะ แต่คิดดูอีกที ฉันว่าฉันนั่งอยู่กับที่น่าจะดีกว่า เอาพวกมันออกไปทีสิ ฉันช่วยเธอเองจูลี่ ไม่ต้องห่วง มันต้องใช้เวลาหน่อยนะ รัดซะแน่นเลยอ่ะ อีกเส้นนึงออกไปซะ เยี่ยม โอเค ทีนี้ดูนี่ ชอบไหมชอบเหรอ รักเลยแต่หาก เป็นลอนที่สวยมาก ฉันแต่งหน้าใกล้เสร็จแล้วลีโอ แค่ต้องเพิ่มความแวววาวเข้าไปอีก จูลี่ อะไรเนี่ย โอ้ โทษที ช้าไปแล้ว เจอ challenge 100 เลเยอร์หน่อย หรอ ฉันไม่คิดว่าเป็นแบบนั้นนะ แย่แล้วฉัน แต่งหน้า100ชั้นเหรอ มันต้องน่าสนใจมากแน่ๆ หวังว่าใช้แปรงนี้น่าจะถูกนะ ตราบใดที่ทาหน้าได้ก็คงโอแหละ แค่ทาแบบนี้ก็นับเป็น1ชั้นนะ แล้วเราเพิ่งเริ่มต้นเอง พวกสาวๆทั้งหลายเขาทากันยังไงเนี่ย ฉันทำแบบนี้ถูกไหมนะ มันเริ่มเละเทะแล้วแฮะ แต่ฉันว่าฉันทำได้ดีนะ ถ้าทาสีพวกนี้พร้อมกันต้องสวยแน่ คุณเห็นด้วยไหม แถมทำแบบนี้แล้วได้ layer เพิ่มเร็วขึ้นด้วยอ่ะ จนนี่เจ๋งมาก และฉันว่าฉันทาได้ดีเลย เพิ่มเข้าไป เพิ่มสีเข้าไปอีก ฉันเหมือนแป้งสายรุ้งเดินได้เลย และตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้ว ถูมันเข้าไป มันดูเท่ดีนะ แต่น่าจะใส่กลิตเตอร์เพิ่มเข้าไปได้อีกหน่อยอะโอเค ใส่เยอะๆเลยแล้วกัน เยี่ยม แต่ต้องระวังเข้าตาด้วยล่ะ ฉันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอะ และตอนนี้ก็ 80 ชั้นแล้วทุกคน ใกล้ครบแล้ว มาจบที่ปากนี่แหละ และชั้นที่ 100 โอ้โอ เป็นไงบ้าง ดูดีอยู่นะ โอ้เดทเหรอ นึกว่าจะไม่ได้เดทซะแล้ว ต้องแต่งหน้าสักหน่อย เฮ้ย นายใช้เครื่องสำอางฉันหมดเลยอะแต่ฉันว่าฉันแบ่งจากนายได้นะ ขอแบ่งมาหน่อยแล้วกัน ขอบใจ แค่อยากแต่งตานิดหน่อยน่ะ หรือว่าฉันควรขยับแก้มดีนะ เธอประหลาดจังแฮะ ไม่ปกติสุดๆ เร็วขยับเจ้าจมูกแมน เธอพูดว่าจมูกแมนงั้นเหรอ ช่างเหอะ เรียบร้อย โพสต์ลง IG ดีกว่า โอเค ไหนดูซิว่าเธอทำอะไร อินสตาของจูลี่ นี่ไง เหนื่อยจัง อยู่ไหนนะ ทำไมเธอได้วิวเยอะจังอะโอเค ฉันพร้อมแล้ว คุยกับฉันหน่อยเจ้าจมูก ใช่แล้ว แค่ขยับปาก เรียบร้อย ไหนดูซิ10 วิวเองเหรอ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ทำไมจูลี่ได้ไลค์เยอะจังอะ เว้นแต่ว่า รู้แล้ว เธอเจ๋งมากนักใช่ไหม นี่ต้องน่าสนใจแน่ๆ เออ จูลี่ ฮะ อะไรนะ ขี้มูกติดจมูกฉันเหรอ แย่กว่าอีก นี่มันห่วงจมูก <laughs> ดูหน้าเธอสิเอ้ย นายต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ ชาดา ให้ตาย ชอบเครื่องประดับใช่ไหม งั้นเอาไปเลย100 ชิ้น ทั้งหมดเลย ฉันว่าฉันเริ่มที่ห่วงใหญ่ก่อนดีกว่า ใส่เข้าไปที่รูจมูกเลย ต่อไป เอาที่เข้าคู่กันสิ ใกล้แล้ว หูฉันชอบอันนี้แฮะ หูฉันไม่เคยดูมีสไตล์ขนาดนี้มาก่อนเลย ต้องจับหูนี่ไว้ ใส่ไปเลยให้เต็มหู ไม่มีอะไรให้ใส่หูแล้ว ถ้างั้นก็มาแต่งที่หน้าผากกัน สีพวกนี้โดดเด่นบนหน้าผากฉันจริงๆ ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่าต้องใส่ที่คิ้วด้วย ก็ไม่แย่นะ เก็บชิ้นนี้ไว้สุดท้าย ตรงนี้ต้องสร้างสรรค์กันหน่อย เพราะไม่มีที่เหลือแล้ว ชาดา100 ถ้าไม่เรียกว่าแฟชั่นทันสมัยก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วล่ะ เฮ้ย ทำได้ดีเลยนะลีโอ โอ้ ใครโทรมา โอ้ไง โอเค ไปเดี๋ยวนี้แหละ ฮะ ฉันนึกว่าเธอพูดว่า6:30ซะอีก โทษที ฉันอยากกินเจ้านี่มาทั้งวันแล้ว ใส่วิปครีมสักหน่อยดีกว่า เธอไปแล้วเหรอ ลุยเลยแล้วกัน เธอต้องคิดว่านี่เป็นวิปครีมแน่ แต่แน่นอนว่ารสชาติคนละเรื่อง โอ้ แปลกแฮะ งั้นแบบนี้ก็พร้อมกินเลยสิ เอาล่ะ ฉันใช้มือเลยดีกว่า ฮะ ทำไมรสชาติแปลกๆอะเนี่ย ลีโอ นิสัยไม่ดีเลย โดนนี่ซะ challenge 100 เลเยอร์งั้นเหรอ ไม่นะ ใช่แล้ว <laughs> มาเริ่มสนุกกันเลยดีกว่า มา ฉันเตรียมครีมโกนหนวดไว้ให้แล้ว ฉันจะทำให้เป็นเรื่องง่ายเอง โอเค เอาแล้วนะ เดี๋ยว ถอดเสื้อก่อน ลีลาจัง รอก็ได้ เออฉันไม่ยอมให้กล้ามาทำลายสมาธิฉันหรอก พร้อมยัง หอ ขั้นแรก เรียบร้อย อย่างน้อยขอใส่แว่นป้องกันก่อน ก็ได้ งั้นฉันไม่เล็งไปที่หน้าของนายละ ฉันจะฉีดมันเข้าไปด้วยความเร็วสูง ทำไมมันเย็นจัง ขอพื้นที่ว่างด้วย อ๋อย อย่ามัวแต่ทำให้น่ารักสิ ฉันละเลงหลายชั้นแล้ว ฉีดสองกระป๋องพร้อมกันไปเลย ช้าหน่อยจูลี่ อ๋อเหรอ เดินนี่ซะ แล้วก็โดนจานนี้ด้วย เฮ้ย มันเหมือนใส่เจลที่ผมเลยอะ เดี๋ยวนะ ความสนุกยังไม่จบหรอก ทำไมไม่มีที่ว่างเหลือแล้วล่ะ งั้นขยับสูงขึ้นไปอีก เยี่ยม ทีนี้เราก็ใกล้เสร็จแล้ว แจ๋ว ฉันต้องการอะไรที่มันเร็วกว่านี้ ลุยเลยโฟม สาดเข้าไป อีกไม่กี่เลเยอร์ก็เสร็จแล้ว อดทนหน่อยลีโอ ภารกิจสำเร็จลุล่วง ฉันแทบมองไม่เห็นนายเลย เดี๋ยว ฉันมองไม่เห็นเลยอะ ดีขึ้นไหม ให้ฉันช่วยนะ จูลี่ เธอทำอะไรเนี่ย ไม่นะ เรียบร้อย มันทำให้นายผิวพรรณดีขึ้นนะ จริงเหรอ บางทีฉันควรใช้มันบ้างแฮะ คุณอยากทำ challenge 100 เลเยอร์ด้วยอะไรบ้าง วิปครีมเหรอ หรือซอสช็อกโกแลต คอมเมนต์บอกเราหน่อย และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆอีกมากมาย